อายะอายะ
แล้วอันเนี้ยอีกแล้ว
อายะอีกแล้ว อายะบ่ โอ้
ถ้านับก็เป็น10แล้วนะ
10 กว่าตัวแล้ว
ผมว่ามีอาจจะถึงที่เลย
เหรอ เออปลาลิด เป็นไรมาแต่คลองในพี่วิ่งออกมาเป็นฝูงเลยอะ คลองทางในอะที่เป็นแหนน่ะโอ้แรงมาเป็นฝูงเลยตอนแรกเงียบๆว่าจูได้ไหมว่าจูมีโตไหม บ่ติดสักโตเลยกลางที่แรกนะ มันขาดมันขาดมันขาดไปเลย พอไหลออกมาแรงออกมาฝูงเลยบาดอยู่ในไหนน่ะ
ใหญ่ <laughs> ไล่มา
เออ ตอนแรกกลางโอ้เงียบบ่มีบ่วะ
มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ
สลิดงาม
เดี๋ยวเลยพี่นี่
<laughs>
10แล้วเนี่ย
อายะปลาสลิด งามเลย แดดเดียวแล้ว ทอดยังเอาไปหมักพอดีปะหมักพอดีปะ ตากไว้แล้ว
ตากไว้แล้วแดดมัน
ตากพอมังๆเลย สวัสดีพี่
ย้อนไปดิพี่ ผมว่ามี20 กว่าเนี่ย
อายะ
ไอ้เนี้ย ยกไม่ไหว
อายะ อายะอีกแล้ว มันมักอยู่หกหกว่ะ
ออกมาเป็นฝูงแล้วพี่ไล่จากแหนนะ
แต่แห่นี้ไอ้ขายนี้ก็ไม่ติดนะมันไม่ออกมา หนัก ถามไปก่อนเลยเออไม่เป็นไรไหม ปีนแล้วล่ะ
เออเอา
โอ้กลุ่มเดียว
พี่วะผมว่าเกินวะ
มีสามอ่ะมี 30 อ่ะ
ผมว่ามี 3 ผู้ปีนหมดเนาะชนเป็นฝูงนะ
เออเออเป็นไรเดี๋ยวค่อยไปแกะใหม่ ทีเดียว
เออ
กำ
3เนี่ย30เลยนะ เกิน20
ฝูงใหญ่ที่มันออกมาเมื่อกี้แหละเห็นมันออกมาหลังอยู่เนาะ ว่า แหงจังกูมือนั่นอีกเพียมอ๋อกลุ่มเนี่ย <laughs> ดูกลุ่มเนี่ย
จนพันเนาะ ชนจนพันสายเนาะสายจนปิ้นเนาะ
5 นาที5
โอ้
นาทีเป็นผลเลยอ่ะ5 นาที <laughs> โอ้ย5
ไม้ออกมา
นาทีเป็นผลเลย
อู้ ชนจนพันไม้ปิ้นเลยนะ
จัง จัง
มันไม่ใช่40แล้วเนี่ย
มีเนี่ยแหละ มีเนี่ย3 กว่า
ยกกี่ไหวเลย โอ้
อ๋อกลุ่มนี่วะ <laughs> เออกลุ่มนี้แห่งจังครับ
ชนเป็นฝูงจนสายปิ้นจนสายพันหมดเนาะ โอ้ นึกว่าหมดแล้วไม่มี นึกว่าหมดแล้ว
สุดตะข่ายพอดีไหม
โอ้โห
โอ้
เกิน30เอา
ว่ามันเรียนออกมาเป็นฝูงว่าแล้วว่าฝูงเป็นน้ำคลื่นแห้งแท้ระดับ
คักคักคัก ไปช่วยกันปลดปลาดีกว่า
ก็ถึงไปปนปลานิลมาเผาเกลือตัวนึง กับตำบักหุ่ง
<laughs>
สุดตะข่ายปัดวะ
พี่ย้อยข้องใจบอกว่ายังไม่สุดยังไม่หมดอีก
ตะข่ายปัดเลย ไปไล่ออกมาจากโน่นไงป่าผักตบมา
ไล่มาจากป่าไหนมันเป็นป่าตกไหม
ข้างในอ่ะ
กลางแล้วไล่มาทีเดียว หมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว แล้วนู่นน่ะตัวใช่ ไม้ตี
เอาไม้เคาะไล่มา
ไม้เคาะค่อยๆไล่มา
โอ้ยังมีอีกเนาะ โอ้ย200-300 200 กว่า
250ดูอยู่ตลาดวันนั้น200ลองยกขึ้นมาวางข้างบนนี่เป็น โอ้มันมีไม้ วางลงสะพานนี่
อ้าว40 ตัวเนี่ย
ครับออนซอน อะไรเงี้ย
โอ้ปลาโตเนี่ย